สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา แต่งหูกลมนะครับ หูกลม สองเหรียญนะครับ สองเหรียญผมไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับ ติดภารกิจ อันนี้ผมจะทำนะครับ ตอนนี้ก็เวลาใกล้จะ 2 ทุ่มแล้วนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับ ในการแต่งหูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูกลม หรือว่าหูบัวก็ตามนะครับ หรือว่าหูอะไรก็ตามนะ ในวิธีการของผมก็คือผมจะพยายามทำบ่าให้ได้ก่อนครับ นะครับ ผมจะพยายามทำบ่านะครับ ทำบ่าก็คือไอ้ตรงนี้แหละครับ ตรงที่เราจะทำจั่วนี่แหละครับ ตรงที่เราจะแทงเนี่ยแหละครับ ก็คือทำจุดนี้ให้ได้ก่อน นะครับ เราจะทำหูกลมก็ ทำให้มันเป็นทรงก่อนนะครับ เป็นทรงก่อนเพื่อที่จะ เอาไว้เล็งนะครับ ผมทำอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเอาไว้ เป็นจุดเล็งนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางนะ เนี่ยครับ ผมแทง ซ้ายขวาได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ ตะไบ เก็บนะครับ เก็บโดยรอบ เรารอบหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือ มันเป็นรูปไข่ใช่ไหมครับ เราก็ทำให้เป็นรูปไข่ก่อนนะครับ ตอนที่เราเจียเราก็พยายามเจียให้มันพอดีนะครับ ถ้าใครเจียได้แม่นก็จะได้เปรียบนะครับ ไม่ต้องแต่งเยอะ นะครับ ตรงไหนมันกว้างมันแคบมันไม่เสมอกันนะครับ เราก็เล็งเอานะครับ ก็ทำ ตะไบให้มัน จนกว่ามันจะได้ทรงนะครับ โอเคนะครับ ผมมองว่าได้ทรงแล้ว ทีนี้ผมก็จะแทงจั่วนะครับ นะครับ แทงจั่วก็เราก็เล็งจากบ่านะครับ บ่าที่เราแต่งไว้ตะกี้นะครับ เล็งมาใส่หู เล็งมาใส่รูห่วงนะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> แบบนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับอภัยนะ เนี่ยเราก็ ใครที่ แต่งหูแล้วทำบ่าสวยๆเนี่ยมันก็จะดูเป็นมีมิตินะครับ มันก็จะมีมิติ เนี่ยครับ แต่ง slope นะครับ แต่ง slope ทีนี้ก็ <coughs> แต่งให้มันกลมครับ ค่อยๆเล็งเอานะครับ ดูด้วยสายตาเราเนี่ยแหละครับว่ามันกลมหรือยังนะครับ กลมแล้วก็ใช้ตะไบ ผมใช้ตะไบแบนนะครับ ตะไบแบนละเอียด เก็บนะครับเก็บรายละเอียดครับ ก็คือทำให้มัน slope นะครับ ทำ slope อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ทำไงก็ได้ให้มันกลมครับ เพราะว่าเราทำหูกลมนะครับ กลมแล้วนะครับผมทำกลมแล้ว ทีนี้ก็ใช้ตะไบละเอียดนะครับ เก็บรอยตะไบหยาบที่เราตะไบเมื่อตะกี้นี้นะครับ ตัวนี้จะ <coughs> แทงกระดาษทรายหยาบนะครับตัวนี้นะ แล้วผมจะไปขัดกระดาษทรายอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ ผมจะเก็บรายละเอียดให้ดูนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยหูกลมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เอาไปลงกระดาษทรายแล้วก็ ขัดได้เลยนะครับ ง่ายไหมครับง่ายนะเอาอีกอันนึงนะครับ อีกอันนึง เหมือนเดิมครับ ผมจะเน้นมากนะครับเรื่องคำว่าบ่าบ่านะครับ ผมจะเน้นจุดนี้มากนะเพราะว่า มันก็เหมือนเป็นจุดโฟกัสให้เราได้เล็งนะครับให้เราได้เล็ง ให้เราได้แต่งนะครับ เนี่ย อันนี้ตะไบนี้เป็นตะไบหยาบหน่อยนะครับตัวนี้ คือถ้ายังทำบ่าไม่ได้เนี่ยผมจะไม่ไปแต่งอย่างอื่นเลยนะครับ ผมจะต้องดูบ่าให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ เนี่ยบ่าตัวนี้ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้ยังเยอะ เราก็แทงไปนะครับจนกว่ามันจะได้นะครับ ซ้ายขวาให้มัน balance โอเคครับตอนนี้ได้แล้วนะครับ ได้แล้วผมก็ เก็บ รอบนะครับ ด้านข้างทั้งหมด นะครับ ผมจะ ถนัดในการแทงตะไบแล้วมือ นิ้วโป้งผมเนี่ยจะหมุนไปกับตะไบนะครับ อันนี้เป็นความถนัดความเคยชินของผมเฉยๆนะ ผมแค่เคยชินแบบนี้นะครับ เนี่ยสังเกตไหมครับว่า นิ้วโป้งผมมันจะ ไหลไปกับ ตะไบครับผมเคยอย่างนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะเก็บ ให้มันได้ โอเคได้รูปไข่เรียบร้อยทีนี้ผมก็จะแทงนะครับ แทงจั่วครับ นะครับ แทงจั่วแล้วก็เล็งบ่านะครับเล็งบ่าที่เราทำไว้นะครับ เล็งบ่าให้ตรงกับรู ห่วงนะครับ นะครับโอเค แล้วก็ แต่งบ่าให้มันสวยๆนะครับ เนี่ย ทีนี้ก็ทำ slope ครับ ทำ slope อย่างนี้นะครับ ทำ slope เสร็จก็ ทำให้มันกลมครับ แต่งให้มันกลมนะ ใครจะมีเทคนิคยังไงก็ได้นะครับทำไงก็ได้ให้มันกลมนะครับเพราะว่าเราทำหูกลมนะครับ โจทย์มันก็คือว่ามันต้องกลมแค่นั้นนะครับ ผมก็จะ เก็บรายละเอียด นะครับแล้วก็เล็งดูว่ากลมหรือยังนะครับ มีส่วนไหนเล็กใหญ่เกินไปไหมนะครับ ส่วนไหนที่มันเล็กแล้วเราก็อย่าไปทำอะไรมันนะครับ เราก็แต่งส่วนที่มัน ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตะไบแบนนะครับตะไบละเอียดนะครับ เอาลองเก็บดูนะครับ สโลปดู ไอ้ตรงบ่าเนี่ยเราอย่าไป ให้ตะไบมันกินหลายครั้งนะครับ ถ้ามันเป็นเส้นสองเส้นแล้วมันไม่สวยครับมันล้มเขาเรียกว่าบ่ามันล้ม เนี่ยครับ ผมเรียบร้อยนะครับ ผมได้แล้วนะครับผมได้แล้วกลมเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ผมก็จะ เก็บนะครับ ตะไบตัวนี้เป็นตะไบละเอียดนะครับ ผมใช้แทนกระดาษทรายละเอียดใช้แทนกระดาษทรายหยาบนะครับ เนี่ย น้ำหนักมือเราถ้าเราลงเท่ากันหมดนะครับมันก็จะเท่ากันหมดนะครับ รวดเดียวจบนะครับเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสององค์แป๊บเดียวนะครับเนี่ยครับ เรียบร้อยทีนี้ผมก็จะเอากระดาษทรายนะครับ ขัดด้วยกระดาษทรายรอบหนึ่งแล้วผมก็จะ เอาไปขัด ไขประวานนะครับขัดใสนะครับผมก็จะลงแบบนี้นะครับนี่ครับการลงกระดาษทรายนะครับไม่ได้ยากอะไรนะ ครับรูปเลย ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับผมพอดีว่าผมขัดสองครั้งนะครับ ผมขัดด้วยไขสีน้ำตาลนะครับ ขัดหยาบแล้วก็ ขัดใสอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ในการลงกระดาษทรายผมก็ไม่ได้ว่าเน้นอะไรมากมายนะครับ เอาว่าเวลาวิธีการทดสอบว่ามันเรียบอย่างเราเอามือลูบอย่างเงี้ยครับ เอามือลูบอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราลูบแล้วมันไม่ติดมือใช้ได้หมดนะครับนะครับ ถ้าเรามือลูบแล้วมันเรียบๆเราขัดออกหมดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ